งวดที่แล้ว 8518 แตก 2 ตัวเนาะที่ให้จับชุดให้แต่ว่าสูตรเข้าทุกสูตรเลยนะครับดูด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ กลุ่มที่1นะครับ8นะครับเข้าเลข8กับเลข1นะครับกลุ่มที่2เข้าเลข5อันนี้คือสูตรที่1นะครับสูตร7ตัวนะครับและสูตรที่2นะครับเข้าเลข8สูตรโปรแกรมนะครับทางซ้ายมือนะครับเข้าเลข5ทางขวามือเข้าเลข8นะครับก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลนะครับ85ตรงๆเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านนะครับคลิปนี้เรากลับมาพบกันแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่12พฤษภาคม68นะครับเป็นแบบสูตรคำนวณเนาะสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับผิดถูกว่าไปตามสูตรทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ เรามาคำนวณ2สูตรนี้กันต่อนะครับพร้อมกับสูตรโปรแกรมนะครับแล้วค่อยจับชุดกันนะครับ ไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับไปครับ ก็สังเกตลูกศรนะครับสังเกตลูกศรเหมือนเดิมนะครับ ลูกศรสีแดงนะครับสูตรที่1นะครับสูตร7ตัวนะครับให้ใช้หลักร้อยนะครับ เราก็นำหลักร้อยมาตั้งเลยนะครับเพราะว่ามันบวก0เนาะ เลข5นะครับบวก1เป็น6บวก1เป็น7บวก1เป็น8นะครับอันนี้กลุ่มแรกเนาะกลุ่มที่2นะครับ พอได้8บวก3นะครับ8บวก3เท่ากับ11เนาะเลข1นะครับบวก1เป็น2นะครับ แล้วก็ บวกอีก2นะครับเป็น4นะครับ อันนี้คือสูตรแรกนะครับผมแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรก5 6 7 8กลุ่มที่2 1 2 4นะครับ ทีนี้ไปสูตรที่2นะครับ ก็สังเกตลูกศรเหมือนเดิมนะครับ ให้ใช้หลักพันนะครับใช้หลักพันเดี๋ยวผมขีดเส้นใต้ก่อนนะครับพรึบ พอหลักพันเสร็จให้ใช้หลักร้อยนะครับ พอหลักร้อยเสร็จให้ใช้หลักสิบ2ครั้งนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็หลักหน่วย2ครั้งนะครับนี่นะครับหลักหน่วยเลข8นะครับนี่ เราก็นำมาตั้งเลยเนาะนำมาตั้งเลย หลักพันเลข8นะครับหลักร้อยเลข5หลักสิบเลข1 2ครั้งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยเลข8 2ครั้งนะครับ เท่ากับเลย เพราะว่ามันบวก0โอ้ตัวใหญ่โพด ลดขนาด48 8บวก5เท่ากับ13นะครับ เหลือ3เนาะเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ บวก1บวก1ก็เป็น5นะครับบวก8อีกที่1ก็ได้3เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้3บวก8นะครับ ก็ได้11นะครับเลข1นะครับ ทีนี้บวก2นะครับก็ได้3นี่ สูตรฮิตนะครับ สูตรที่2นะครับเดือน1กับ3โอ้ชนสูตรแรกเลข1นะครับ ก่อนจะตัดสินใจจับชุดนะครับเราไปดูเลขโปรแกรมก่อนนะครับดูสูตรโปรแกรมก่อน นี่คือสูตรโปรแกรมนะครับ ดูด้านบนนะครับผมย้ายขึ้นไปอยู่ด้านบน เดี๋ยวผมจะปิดตรงกลางไว้นะครับ ทีนี้เลข10ตัวก็เหลือ6ตัวนะครับ สองฝั่งนะครับซ้ายขวาจับคู่กันนะครับซ้ายมือ567นะครับขวามือ901นะครับ โอ้เลข1มาแรงนี่ชนกันนี่เลข1ชน2สูตรเลยกับสูตรโปรแกรม ผมจะยึดเลข1กับเลข3นะครับ ผมจะจับคู่กับโอ้นี่5 6 7 8นี่มาหมดเลยนี่ ซ้ายมือของโปรแกรมกับสูตรที่1นะครับชนกัน ให้เน้นเลข1นะครับเพราะว่ามันชนเลข1ทั้ง3สูตร ให้เน้นเลข1จับชุดด้านล่างนะครับ1 5 1 6 1 7 1 8นะครับ รองเลข3นะครับ35 36นะครับ37 38นะครับจับตัวมันเองด้วยนะครับ31นี่ ตรงกับบนล่าง หรือใครจะจับเลขอื่นก็ได้เด้อ ดวงใครดวงมันนะครับจับตามใจตัวเองเด้อ นี่นะครับ หากจะตามผมนะครับ 15 16 17 18 นะครับ 35 36 37 38 31 นะครับ ตรงกับบนล่าง งวดที่แล้วก็จับคู่ให้เข้าตรงๆ นะครับ 85 นะครับ นี่จากการวิเคราะห์เลขโปรแกรมซ้ายขวานะครับ แล้วก็จับชนกับเลขคำนวณมือนะครับ เลขเด่นคำนวณมือ ก็ได้ 85 ตรงๆ นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หากจะตามผมนะครับ จับชุดเลขเองด้วยนะครับ สูตรก็บอกไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นคุณนะครับ ที่ต้องตัดสินใจกันเองนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ